JURASSIC World Dominion นะครับ ตอนนี้มีการประกาศว่าจะเป็นหนังภาคที่ยาวที่สุดในแฟรนไชส์ของ Jurassic Park แล้วครับ Film Force Short News อย่างที่รู้ๆกันนะฮะว่า Jurassic World Dominion เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขามีการปล่อยตัวอย่างแรกออกมาแล้ว แล้วก็คนที่เป็นแฟนๆของ Jurassic เนี่ยเขาก็รอดูกันนะครับ เพราะว่าไอ้ภาคที่มันสนุกจริงๆ สนุกที่สุดเลย สนุกที่สุดเลยนะฮะในความคิดในความทรงจำของผมยังไงก็คือ Jurassic Park ภาคแรก ไม่ได้ว่าภาค 2 ภาค 3 มันไม่ดีนะ ไอ้ภาคแรกเนี่ยคือสนุกที่สุดละเท่าที่เราจำความได้แล้วก็คลาสสิกที่สุดดูมาจนถึงปัจจุบันนี้เรายังรู้สึกสนุกเลย ตอนนี้นะครับทางสื่ออย่าง One Take News นะครับได้มีการรายงานว่า JURASSIC World Dominion เนี่ยจะมีความยาวรวมเครดิตทั้งสิ้น 146 นาที 57 วินาที หรือตีเป็น 2 ชั่วโมง 26 นาที 57 วินาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้ JURASSIC World Dominion เนี่ยกลายเป็นหนังภาคที่ยาวที่สุดในแฟรนไชส์ที่แซงหน้า The Lost World Jurassic Park แล้วก็ Jurassic World Fallen Kingdom ที่ยาว 2 ชั่วโมง 9 นาทีครับ โดยที่ทาง Jurassic World Dominion นะครับจะเล่าเรื่องราว 4 ปีครับหลังจากอิสลานูบราถูกทำลายนะครับจนทำให้ไดโนเสาร์ที่เหลือรอดเนี่ยออกล่าและก็อาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ทั่วโลกนั่นเองนะครับความสมดุลอันเปราะบางนี้จะเปลี่ยนโฉมอนาคต และตัดสินว่ามนุษย์จะยังคงเป็นผู้ล่าที่อยู่ลำดับ บนสุดของดาวดวงนี้อยู่หรือเปล่า เมื่อต้องมาอาศัยร่วมกับสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์แบบนี้นั่นเองครับผมภาพยนตร์เนี่ยกำกับโดยคอรินโทเวโรนะฮะนำแสดงโดยนักแสดงหลักๆเลยคือคริสแพทนะครับมีไบร์ท ดัลลัสฮอวาร์ดนะครับร่วมกับลอร่าเดิร์นแซมนีลแล้วก็เจฟสโกบรัมด้วยนะซึ่งเป็น 3 นักแสดงหลักจากภาคก่อนนั่นเอง ตอนนี้ Jurassic World Dominion มีกำหนดฉายอยู่วันที่ 9 มิถุนายนในโรงภาพยนตร์นะฮะยังไงรอคอยติดตามกันด้วยนะครับ ในภาคนี้เนี่ยเราจะได้เห็น นักแสดงเหมือนกับว่ามารวมหน้ารวมตา มารวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่งผมชอบภาคนี้มากเลย นะฮะเป็นภาพที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราคุ้นเคย เราคุ้นชิน เราชอบดร.อารันแกนเนี่ย ดูเป็น นักบรรพชีวินวิทยาดีนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าภาคนี้เขาจะนำเอาไอ้ เวโลซีแรปเตอร์ที่มันมีขน หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่ได้เห็นไดโนเสาร์มีขนเลย ซึ่งตามประวัติศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยเขา ว่ากันว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีขนนะครับมันจะมีขนเหมือนนกเลยเพราะว่าโครงสร้างของไดโนเสาร์เนี่ยมันจะคล้ายๆนกเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะได้เห็นไดโนเสาร์ที่มันมีขนจริงๆละฉากน่ารักน่ารักฉากไดโนเสาร์น้องบลูนะที่ น่าจะเป็นบลูมันชื่ออะไรเดลต้าไหม ไอ้ลูกของบลูอีกทีนึงอ่ะอันนี้ไอ้นี่บลูใช่ไหมไอ้นี่คือบลูนะฮะเป็นไดโนเสาร์ที่คริสแพท เลี้ยงเอาไว้นะฮะคริสแพทเล่นเป็นตัวละครชื่ออะไรนะโอเว่นเกรดี้นะฮะโอเว่นเกรดี้เลี้ยงเอาไว้นั่นเองรอคอยครับรอคอยสำหรับใครที่เป็นแฟนไดโนเสาร์เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel